ครั้งนั้นทั่วแผ่นดินขาดอาหารเพราะการกันดารอาหารร้ายแรง จนแผ่นดินอียิปต์และแผ่นดินคานาอันหิวโหยเพราะการกันดารอาหารโยเซฟรวบรวมเงินทั้งหมดที่ได้จากการขายข้าวในแผ่นดินอียิปต์และแผ่นดินคานาอัน และนำเงินไปไว้ในราชวังฟาโรห์เมื่อเงินในแผ่นดินอียิปต์และแผ่นดินคานาอันหมดแล้วชาวอียิปต์ทั้งปวงมากล่าวกับโยเซฟว่าขออาหารให้พวกข้าพเจ้ารับประทานเถิดทำไมพวกข้าพเจ้าจะต้องตายต่อหน้าท่านเพราะเงินหมดเล่าโยเซฟจึงบอกว่าถ้าเงินหมดแล้วจงเอาฝูงสัตว์ของเจ้ามาให้เราเราจะให้ข้าวแลกกับฝูงสัตว์พวกเขาก็นำฝูงสัตว์ของตนมาให้โยเซฟโยเซฟจึงให้อาหารแก่พวกเขาแลกกับฝูงม้าแพะแกะโคและลาในปีนั้นท่านแลกอาหารกับฝูงสัตว์ทั้งหมดของพวกเขาเมื่อปีนั้นล่วงไปแล้วพวกเขาก็มาหาท่านในปีต่อไปกล่าวกับท่านว่าพวกข้าพเจ้าไม่ขอปิดบังนายของข้าพเจ้าว่าเงินของข้าพเจ้าหมดแล้วและสัตว์ใช้งานของข้าพเจ้าก็เป็นของนายด้วยข้าพเจ้าไม่มีอะไรเหลือต่อหน้านายเลยเว้นแต่ตัวข้าพเจ้าที่ดิน เท่านั้นทำไมข้าพเจ้าทั้งหลายจะต้องตายต่อหน้าท่านเล่า ทั้งตัวของข้าพเจ้ากับที่ดินของพวกข้าพเจ้าด้วยซื้อตัวพวกข้าพเจ้ากับที่ดินแลกกับอาหารพวกข้าพเจ้ากับที่ดินจะเป็นทาสของฟาโรห์ขอให้เมล็ดข้าวแก่พวกข้าพเจ้าเพื่อพวกข้าพเจ้าจะมีชีวิตต่อไปและไม่ตาย และที่ดินก็จะไม่ร้างเปล่า โยเซฟ ซื้อที่ดินทั้งหมดในอียิปต์ให้แก่ฟาโรห์เพราะคนอียิปต์ทุกคนขายไร่นาของเขาเนื่องจากการกันดารอาหารรุนแรงยิ่งนักเพราะฉะนั้นแผ่นดินจึงตกเป็นของฟาโรห์ส่วนประชาชนนั้นโยเซฟให้ย้ายไปอยู่ตามเมืองต่างๆจากเขตแดนด้านหนึ่งจนถึงสุดแดนอียิปต์อีกด้านหนึ่ง เว้นแต่ที่ดินและพวกปุโรหิตเท่านั้นโยเซฟไม่ได้ซื้อ เพราะ ปุโรหิตได้รับปันส่วนจากฟาโรห์และพวกเขารับประทานตามส่วนที่ฟาโรห์พระราชทาน ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ได้ขายที่ดินของพวกเขา โยเซฟกล่าวกับประชาชนว่าดูเถิดวันนี้เราซื้อตัวพวกเจ้ากับที่ดินของเจ้าให้เป็นของฟาโรห์แล้วนี่แน่เราจะให้เมล็ดข้าวแก่พวกเจ้า จงเอาไปหว่านในที่ในที่ดินเพื่อได้ผลเร็วแล้ว จงถวายส่วนหนึ่งในห้าส่วนแก่ฟาโรห์เก็บสี่ส่วนไว้เป็นของพวกเจ้า ให้ใช้เป็นพันธุ์ข้าวสำหรับที่นาบ้างเป็นอาหารสำหรับพวกเจ้าและครอบครัวกับเด็กๆบ้าง คนทั้งหลายก็ตอบว่า ท่านช่วยชีวิตข้าพเจ้าทั้งหลายไว้ขอให้พวกข้าพเจ้าได้รับความโปรดปรานจากนายเถิด พวกข้าพเจ้ายอมเป็นทาสของฟาโรห์ โยเซฟตั้งเป็นกฎหมายในแผ่นดินอียิปต์จนทุกวันนี้ว่าให้ฟาโรห์ได้ส่วนหนึ่งในห้าส่วน เว้นแต่ที่ดินของปุโรหิตเท่านั้นที่ไม่ตกเป็นของฟาโรห์ บั้นปลายของยาโคบ พวกอิสราเอลอาศัยอยู่ในแผ่นดินอียิปต์ณดินแดนโกเชน พวกเขาได้กรรมสิทธิ์ที่ดินเป็นของพวกเขา และมีลูกหลานทวีขึ้นมากมาย ยาโคบมีชีวิตอยู่ในดินแดนอียิปต์สิบเจ็ดปี รวมอายุยาโคบได้หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปี เมื่ออิสราเอลใกล้จะสิ้นชีพ จึงเรียกโยโยเซฟบุตรชายมาสั่งว่า ถ้าเจ้ายังนับถือพ่อ ขอให้เอามือเจ้าวางไว้ใต้ขาอ่อนของพ่อ และทำต่อพ่อด้วยความรักมั่นคงและความจริง คือขออย่าฝังศพพ่อไว้ในอียิปต์ เมื่อพ่อล่วงหลับไปอยู่กับบรรพบุรุษของพ่อแล้ว จงนำพ่อออกจากอียิปต์ไปฝังไว้ณที่ฝังศพบรรพบุรุษของพ่อเถิด โยเซฟก็สัญญาว่าลูกจะทำตามที่พ่อสั่ง อิสราเอลจึงบอกว่าจงสาบานต่อพ่อ โยเซฟก็สาบานต่อพ่อ แล้วอิสราเอลก็โน้มตัวลงบนหัวเตียง ยาโคบ บทที่ สี่สิบแปด ยาโคบอวยพรลูกของโยเซฟ หลังจากเหตุการณ์เหล่านี้ มีคนเรียนโยเซฟว่าบิดาของท่านป่วย โยเซฟก็พามนัสเสและ เอฟราอิมบุตรทั้งสองของท่านไปด้วย มีคนบอกยาโคบว่าโยเซฟบุตรชายของท่านมาหา อิสราเอลก็รวบรวมกำลังลุกขึ้นนั่งบนที่นอน ยาโคบจึงพูดกับโยเซฟว่า พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ได้สำแดงพระองค์แก่พ่อที่ตำบล ลูทในดินแดนคานาอัน ทรงอวยพรแก่พ่อและตรัสแก่พ่อว่า เราจะให้เจ้ามีลูกดกทวียิ่งขึ้น และเราจะให้เจ้าเป็นชนชาติหลายชาติ และจะให้ดินแดนนี้ให้แก่พงศ์พันธุ์ของเจ้าที่จะมาภายหลังเจ้าเป็นกรรมสิทธิ์นิรันดร์ ส่วนบุตรทั้งสองของเจ้าที่เกิดแก่เจ้าในแผ่นดินอียิปต์ ก่อนพ่อมาหาเจ้าในอียิปต์ก็เป็นบุตรของพ่อ เอฟราอิม และมนัสเสเป็นของพ่อเหมือนรูเบนและซิเมโอน ส่วนบุตรของเจ้าที่เกิดมาภายหลังจะนับเป็นบุตรของเจ้า พวกเขาจะได้ชื่อตามพี่ชายในการรับมรดกของพวกเขา เมื่อพ่อจาก ปัดดานมาก็เศร้าใจที่ราเชลตายในดินแดนคานาอัน ขณะอยู่ตามทาง ยังห่างกับ เอฟราธา แล้วพ่อก็ฝังศพไว้ริมทางไปเอฟราธา คือเบธเลเฮม อิสราเอลเห็นบุตรทั้งสองของโยเซฟจึงถามว่านี่ใคร โยเซฟตอบบิดาว่านี่เป็นบุตรที่พระเจ้าประทานแก่ลูกในที่นี้ อิสราเอลจึงว่า ขอพาลูกทั้งสองเข้ามาเพื่อจะได้อวยพรพวกเขา ตาของอิสราเอลมืดมัวไปด้วยความชรา มองอะไรไม่เห็น โยเซฟพาลูกทั้งสองเข้ามาใกล้บิดา อิสราเอลก็กอดจูบพวกเขา อิสราเอลบอกโยเซฟว่า พ่อไม่คิดว่าจะได้เห็นหน้าเจ้า แต่พระเจ้าทรงให้พ่อเห็นเจ้าและทั้งลูกของเจ้าด้วย โยเซฟให้บุตรทั้งสองลงจากเข่าของท่าน แล้วโน้มตัวลง คำนับถึงดิน โยเซฟจูบบุตรจูงบุตรทั้งสองเข้าไปใกล้บิดามือขวาจับเอฟราอิมให้อยู่ข้างซ้ายกับด้านซ้ายอิสราเอล และมือซ้ายจับมนัสเสให้อยู่ข้างขวาอิสราเอล ฝ่ายอิสราเอลก็เหยียดมือขวา ออกวางบนศีรษะของเอฟราอิมผู้เป็นน้องและมือซ้ายวางบนศีรษะมนัสเส เหยียดมือออกไขว้กันเช่นนั้น เพราะมนัสเสเป็นบุตรหัวปีแล้วอิสราเอลกล่าวคำอวยพรแก่โยเซฟว่า ขอพระเจ้าที่อับราฮัมและอิสอัคบรรพบุรุษข้าพเจ้าดำเนินอยู่เฉพาะพระพักตร์นั้นขอพระเจ้าผู้ทรงบำรุงเลี้ยงข้าพเจ้าตลอดชีวิตจนถึงวันนี้ขอทูตสวรรค์ที่ได้ช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากความชั่วร้ายทั้งสิ้น โปรดอวยพร แก่เด็กทั้งสองนี้ให้พวกเขาสืบชื่อของข้าพเจ้าและชื่อของอับราฮัมและอิสอัคบรรพบุรุษของข้าพเจ้าไว้และขอให้พวกเขาเจริญขึ้นเป็นมวลชนบนแผ่นดินเถิด ฝ่ายโยเซฟเมื่อเห็นบิดาวางมือข้างขวาบนศีรษะและเอฟราอิมก็ไม่พอใจ จึงจับมือบิดาเพื่อยกจากศีรษะเอฟราอิมวางบนศีรษะมนัสเส โยเซฟบอกกับบิดาว่าพ่อวางไม่ถูกเพราะคนนี้เป็นคนหัวปี ขอพ่อวางมือขวาบนศีรษะเขาแต่บิดาไม่ยอม ตอบว่าพ่อรู้แล้วลูกเอ๋ยพ่อรู้แล้ว เขาจะเป็นคนเผ่าหนึ่งด้วยและเขาจะเป็นใหญ่ด้วยอย่างไรก็ดีน้องจะเป็นใหญ่กว่าพี่และพงศ์พันธุ์ของน้องนั้นจะเป็นชนหลายหมู่รวมกัน วันนั้นอิสราเอลก็ให้พรแก่ทั้งสองคนว่า พวกอิสราเอลจะใช้ชื่อเจ้าให้พรว่าขอพระเจ้าทรงให้ท่านเป็นเหมือนเอฟราอิมและเหมือนมนัสเส ดังนั้นอิสราเอลจึงจัดให้เอฟราอิมมาก่อนมนัสเสอิสราเอลบอกโยเซฟว่านี่แน่พ่อจะตายแต่พระเจ้าจะทรงอยู่กับพวกเจ้า จะพาพวกเจ้ากลับไปดินแดนของบรรพบุรุษของพวกเจ้ายิ่งกว่านั้นอีก พ่อยกเซเคมที่พ่อยึดจากมือคนอาโมไล ด้วยดาบและธนูของเรานั้นให้แก่เจ้าแทนที่จะให้พี่น้องของเจ้า บทที่ สี่สิบเก้า ถ้อยคำสุดท้ายของยาโคบต่อบรรดาบุตรชาย ยาโคบเรียกบรรดาบุตรชายของท่านมาสั่งว่า พวกเจ้ามารวมกันแล้วเราจะบอกสิ่งที่บังเกิดแก่พวกเจ้าภายหน้าบรรดาบุตรชายของยาโคบเอ๋ยจงมารวมกันฟังจงฟังอิสราเอลบิดาของพวกเจ้า รูเบนเอ๋ยเจ้าเป็นบุตรหัวปีของเราเป็นกำลังและเป็นผลแรงแห่งเรี่ยวแรงของเรา เป็นสูงสุดของเกียรติและสูงสุดของพลังเจ้าเชี่ยวกรากอย่างน้ำจึงสูงสุดไม่ได้เพราะเจ้าขึ้นไปบนเตียงบิดาของเจ้าเจ้าทำให้เป็นมลทิน เจ้าขึ้นไปนอนที่ของเรา ซีเมโอนกับเลวีเป็นพี่น้องกันกระบี่ของพวกเขาเป็นอาวุธร้ายแรงจิตใจของเราเอ๋ยอย่าเข้าไปในที่ชุมนุมของพวกเขาศักดิ์ศรีของเราเอ๋ยอย่าเข้าร่วมในที่ประชุมของพวกเขาเพราะพวกเขาฆ่าคนด้วยความโกรธ เขาตัดเอ็นโคตัวผู้ตามอำเภอใจของพวกเขา ให้ความโกรธของพวกเขาถูกแช่งเพราะรุนแรง ให้ความโมโหของพวกเขาถูกแช่งเพราะดุร้าย เราจะให้พวกเขาแตกแยกกันในยาโคบ จะให้พวกเขาพลัดพรากกันในไปในอิสราเอล ยูดาห์เอ๋ย พวกพี่น้องจะสรรเสริญเจ้า มือของเจ้าจะจับคอเหล่าศัตรูของเจ้า บรรดาบุตรชายของบิดาจะน้อมลงคำนับเจ้า ยูดาห์เป็นลูกสิงห์ ลูกเอ๋ย เจ้าขึ้นไปจากเหยื่อ เขาก้มลง เขาหมอบลงเหมือนสิงห์ตัวผู้ และเหมือนสิงห์ใครจะกล้าแหย่เขาให้ลุกขึ้น คทาจะไม่ขาดไปจากยูดาห์ ทั้งไม้ถือของผู้ปกครองและจะไม่ขาดไปจากหว่างเท้าของเขาจนกว่าชีโลจะมา และชนชาติทั้งหลายจะเชื่อฟังเขา ผูกราผู้ของเขาไว้ที่เถาองุ่น ผูกลูกลาไว้ที่เถาองุ่นผลแดง เขาซักเสื้อผ้าของเขาด้วยเหล้าองุ่น ซักเสื้อคลุมของเขาด้วยน้ำองุ่นสีเลือด ตาเขาแดงด้วยเหล้าองุ่น ฟันขาวกว่าน้ำนม เสบูลุนจะอาศัยอยู่ในที่ท่าเรือริมทะเล เขาจะเป็นท่าจอดเรือ เขตแดนของเขาจะไปถึงไซดอน ฝ่ายอิสสาคา เป็นตัวลามีกำลังมาก หมอบลงกลางอานสองข้างของมัน เขาเห็นว่าที่พักดีและแผ่นดินสบาย จึงย่อบ่าของเขาลงรับไว้ กลายเป็นทาสแรงงาน ส่วนดานจะพิพากษาประชาชนของเขา เป็นเผ่าหนึ่งในอิสราเอล ดานจะเป็นงูอยู่กลางทาง เป็นงูพิษอยู่ในหนทางที่กัดส้นเท้าม้า ให้คนขี่ตกหงายลงมา ให้คนขี่ตกหงายลง ข้าแต่พระยาเวห์ ข้าพระองค์รอคอยความรอดของพระองค์ ฝ่ายกาดนั้นจะถูกพวกปล้นไล่ปล้นเขา แต่เขาจะกลับไล่ปล้นติดส้นพวกนั้น อาหารของอาเชอร์จะบริบูรณ์ และเขาจะผลิตเครื่องเสวยสำหรับกษัตริย์ นัฟทาลีเป็นกวางตัวเมียที่ถูกปล่อยให้ผู้ให้กำเนิดลูกกวางงดงาม โยเซฟเป็นกิ่งที่เกิดผล เป็นกิ่งที่เกิดผลอยู่ริมบ่อน้ำ มีกิ่งเลื้อยบนกำแพง พวกทหารธนูโจมตีเขาอย่างโหดร้าย ทั้งยิงและข่มขู่เขา แต่ธนูของเขาเองยืนหยัด ลำแขนของเขามีกำลังขึ้น โดยพระหัตถ์ของผู้ทรงฤทธิ์ของยาโคบ โดยพระนามของผู้เลี้ยงแกะคือศิลาแห่งอิสราเอล โดยพระเจ้าของบิดาเจ้าผู้ทรงช่วยเจ้า โดยพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ผู้ทรงอวยพรแก่เจ้า ด้วยพรที่มาจากฟ้าเบื้องบน พรที่มาจากที่ลึกเบื้องล่าง พรที่มาจากนมและครรภ์ ส่วนพรจากบิดาของเจ้ายิ่งใหญ่กว่าพรของภูเขา ยิ่งใหญ่กว่าพรของภูเขาจนถึงความบริบูรณ์ของเนินเขานิรันดร์ ขอพรเหล่านั้นอยู่บนศีรษะของโยเซฟ และอยู่บนหน้าผากของผู้ยิ่งใหญ่ท่ามกลางพี่น้อง ฝ่ายเบนยามิน เป็นสุนัขป่าที่ล่าสัตว์ ที่ล่าเหยื่อ เวลาเช้าก็กินเหยื่อเสีย เวลาเย็นก็แบ่งปันของที่ยึดได้ ทั้งหมดนี้เป็นเผ่าทั้งสิบสองของอิสราเอล นี่เป็นถ้อยคำที่บิดาของพวกเขากล่าวไว้เมื่ออวยพรพวกเขา ยาโคบให้พรแก่พวกเขาทุกคนตามพรของแต่ละคน มรณกรรมและฝังศพยาโคบ ยาโคบสั่งพวกเขาว่า พ่อจะถูกรวมไปอยู่กับคนของพ่อ จงฝังพ่อไว้กับบรรพบุรุษของพ่อ ในถ้ำที่นาของเอโฟนคนฮิตไท ในถ้ำที่อยู่ในนาชื่อมักเปลา หน้ามัมเลในดินแดนคานาอัน ถ้ำกับนานี้อับราฮัมซื้อจากเอโฟนคนฮิตไทไว้เป็นสุสาน ณ ที่นั่นพวกเขาฝังศพอับราฮัมและซาร่าภรรยา ที่นั่นพวกเขาฝังศพอิสอัคและเลบาคาเลเบกาภรรยา และที่นั่นเราฝังศพเลอา นากับถ้ำที่อยู่ในนานั้นซื้อมาจากคนฮิตไท เมื่อยาโคบสั่งพวกบุตรชายของท่านเสร็จแล้ว ก็ยกเท้าขึ้นบนที่นอน แล้วก็สิ้นใจ และถูกรวมไปอยู่กับบรรพบุรุษของท่าน บทที่ห้าสิบ โยเซฟซบหน้าลงที่หน้าบิดาแล้วร้องไห้และจูบท่าน โยเซฟบัญชาพวกหมอที่เป็นข้าราชการของท่าน ให้อาบยารักษาศพบิดาไว้ พวกหมอก็อาบยารักษาศพอิสราเอล การอาบยารักษาศพไว้เวลาสี่สิบวัน ตามจำนวนวันในการอาบยารักษาศพ ชาวอียิปต์ก็ไว้ทุกข์ให้อิสราเอลถึงเจ็ดสิบวัน เมื่อเวลาไว้ทุกข์ล่วงไปแล้ว โยเซฟก็แจ้งคนในราชสำนักฟาโรห์ว่า ถ้าข้าพเจ้าเป็นที่โปรดปรานในสายตาของท่าน ขอทูลฟาโรห์ดังนี้ว่า บิดาให้ข้าพระบาทสาบานว่า พ่อจวนจะตายแล้ว เมื่อตายแล้วจงเอาศพพ่อไปฝังไว้ในสุสานที่พ่อได้ขุดไว้สำหรับพ่อ ณ ดินแดนคานาอัน ดังนั้นขอโปรดให้ข้าพระบาทไปฝังศพบิดาแล้วข้าพระบาทจะกลับมาอีก ฟาโรห์ก็รับสั่งว่าไปฝังศพบิดาของท่านตามที่บิดาให้ท่านสาบานไว้ โยเซฟจึงไปฝังศพบิดา ส่วนพวกข้าพเจ้า ส่วนพวกข้าราชการของฟาโรห์ผู้ใหญ่และผู้ใหญ่ในราชสำนักและบรรดาผู้ใหญ่ทั่วแผ่นดินอียิปต์ก็ไปกันไปกันกับท่าน พร้อมกับครอบครัวทั้งหมดของโยเซฟ พวกพี่น้องและครอบครัวบิดาท่านก็ไปด้วยกัน ไปด้วยเช่นกัน เว้นแต่เด็กเล็กๆ และฝูงแพะแกะฝูงโคเท่านั้น เขาให้อยู่ในดินแดนโกเชน มีขบวนรถรบขบวนม้าไปกับท่านเป็นขบวนใหญ่โตมาก เมื่อเขาพากันมาถึงลานนวดข้าวแห่งหนึ่งที่อาถาด ซึ่งอยู่ใกล้แม่น้ำจอร์แดน พวกเขาคร่ำครวญและร้องไห้มากยิ่งนัก โยเซฟก็ไว้ทุกข์ให้บิดาเจ็ดวัน เมื่อชาวดินแดนนั้น คือคนคานาอันเห็นการไว้ทุกข์ที่ลานอาถาดจึงพูดกันว่านี่เป็นการไว้ทุกข์ใหญ่ของชาวอียิปต์ ดังนั้นพวกเขาจึงเรียกชื่อที่นั่นว่าอาเบนมิสลาอิม ที่นั่นอยู่ใกล้แม่น้ำจอร์แดน พวกบุตรของยาโคบก็ทำให้บิดาตามสั่งที่ท่านสั่งไว้ คือบรรดาบุตรนำศพไปยังดินแดนคานาอัน แล้วฝังไว้ในถ้ำที่อยู่ในนาชื่อมักเปลา เป็นนาซึ่งอับราฮัมซื้อไว้จากเอโฟนคนฮิตไทเป็นสุสาน อยู่หน้ามัมเล เมื่อฝังศพบิดาแล้วโยเซฟก็กลับมาอียิปต์ ทั้งท่านกับพี่น้องและคนทั้งปวงที่ขึ้นไปฝังศพบิดาพร้อมกับท่าน โยเซฟยกโทษให้พวกพี่ชาย เมื่อพวกพี่ชายของโยเซฟเห็นว่าบิดาสิ้นชีวิตแล้ว จึงพูดว่า น่ากลัวโยเซฟจะขังพวกเรา และจะแก้แค้นพวกเราแน่ๆ เพราะการร้ายทั้งหมดที่พวกเราเคยทำแก่เขา พวกพี่ก็สั่งให้คนไปหาโยเซฟกล่าวว่า บิดาท่านเมื่อก่อนตายสั่งไว้ว่า พวกเจ้าจงพูดกับโยเซฟอย่างนี้ว่า พ่อขอให้เจ้ายกโทษบาปของพวกพี่ชายและความผิดเนื่องจากการร้ายที่พวกเขาทำต่อเจ้า บัดนี้ขอท่านโปรดยกโทษบาปของ ผู้รับใช้ของพระเจ้าของบิดาท่าน โยเซฟร้องไห้เมื่อพวกพี่ชายพูด พวกพี่ชายก็พากันมาค้อมตัวต่อหน้าโยเซฟแล้วว่า ข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นพวกผู้รับใช้ของท่าน โยเซฟจึงบอกเขาว่า อย่ากลัวเลย เราเป็นดังพระเจ้าหรือ พวกท่านคิดร้ายต่อเราก็จริง แต่ฝ่ายพระเจ้าทรงดำริให้เกิดผลดีดังที่เป็นอยู่วันนี้ คือช่วยชีวิตคนเป็นอันมาก ดังนั้นเวลานี้พวกพี่อย่ากลัวเลย เราจะบำรุงเลี้ยงพวกพี่ทั้งพวกลูกๆและพวกพี่ด้วย โยเซฟพูดปลอบโยนพวกพี่และพูดให้เขาเอาอุ่นใจ และพูดให้พวกเขาอุ่นใจ มรณกรรมของโยเซฟ โยเซฟอาศัยอยู่ในอียิปต์กับครอบครัวบิดาของท่าน โยเซฟมีอายุร้อยสิบปี โยเซฟเห็นพวกลูกๆของเอฟราฮิมจนถึงชนรุ่นที่สามบรรดาบุตรของมาคีผู้เป็นบุตรของมนัสเส ก็เกิดมาบนเข่าของโยเซฟ โยเซฟบอกพวกพี่น้องว่าเราจะตายแล้ว แต่พระเจ้าจะเสด็จมาเยี่ยม มาเยี่ยมเยียนพวกท่านแน่ๆ และจะพาออกไปจากดินแดนนี้ ไปสู่ดินแดนที่พระองค์ทรงปฏิญาณไว้กับอับราฮัม อิสอัคและยาโคบ โยเซฟให้พงศ์พันธุ์อิสราเอลสาบานว่าพระเจ้าจะเสด็จมาเยี่ยมเยียนพวกท่านแน่ๆ แล้วท่านทั้งหลายต้องนำกระดูกของเราไปจากที่นี่ โยเซฟตายเมื่ออายุได้ร้อยสิบปี พวกเขาก็อาบยาศพแล้วบรรจุโลงไว้ในอียิปต์